สวัสดีครับ True Vision ครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม G นะครับเล่นกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน เกมระหว่างโปฮัง สตีลเลอร์นะครับ ทีมอันดับที่สองกลุ่มครับพบกับนาโกย่าแกรมปัสครับทีมอันดับที่หนึ่งครับในส่วนผู้บรรยายครับมีผมวาทิตรีคุดพันธ์และคุณเกริกเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ pohang steelers กับนาโกย่าแกรมปัสเลยครับ
ผู้เล่นแบ็กจอมบุกเลยครับทางฝั่งซ้ายครับ
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ผิดไปเยอะครับก็
พลิกตัวครับรับบอลมาจากทาง ชินจินโฮนะครับ ก่อนที่จะพลิกหนึ่งจังหวะแล้ว
มาลูกนี้อ้าวแล้วหลุดมาแล้วครับแต่จับตัวสุดท้ายล็อกอีกทีนึง โอ้โหยังเข้ามาบล็อกได้ครับมา โอ้เกือบไปครับ
หาช่องเกมบุกของทางโปฮัง สตีลเลอร์ครับผู้ดูครับจังหวะนี้เข้าไปในกรอบเขตโทษล็อกแล้วดูจังหวะยิงครับลูกนี้คอนกีเปียวครับ
เปิดมาแล้วโขกเช็ดออกไป คังซังวูครับ คังซังวูให้มา ยกเข้ามาอีกทีแล้วโอ้โห จอจอเลยครับมาแต่มงไปติดเซฟทาเคดะครับโอ้โหตรงนั้นอ่ะสองคนครับควอนกีเปียวครับ
อือ อู้ต้องบอกว่าโอกาสเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับของโปฮัง สตีลเลอร์ดูครับแล้วจังหวะโอ้โห ได้เทคคนเดียวเลยครับกวนกีเปียวครับ
คือถ้าปล่อยอีซึงโมข้างหลังล้ำหน้านะครับเพราะมาจากไหนล้ำหน้าแต่นี่เล่นเองไม่ล้ำแน่นอน
อืมแล้วจังหวะมงนี่โดนมือของทาเคดะแบบเต็มเต็มมือเลยครับ อืม
คือถ้าซ้ายหรือขวาหน่อยเรียบร้อยครับ
ครับ
อ้าวแต่ทีนี้จะโดนตัดแล้วครับอาแล้วครับ ขึ้นมาครับไมดะ ไมดะเลี้ยงจี้เข้ามาไมดะเปิดบอลฉลับแล้วอู้เกือบเข้าประตูครับมา โอ้โหได้แต่มุม
อือหือ มาลูกนี้ขึ้นมากลับขวาเลยครับไปดะเนี่ยมองไปตรงกลางแต่ว่าเปิดฉลับครับบอลหลุดเสาแรกไปนิดเดียว คนที่บล็อกนี่เป็น
ออกซ้ายไปที่ริมสังขยับ เล่นกันใกล้ๆมาเจอจิ้มไปได้คังซังวูอีกทีนึงคังซังวูลองยิงไกลลูกนี้ก็ตรงตัวครับ มีซาวครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับโปฮัง สตีลเลอร์กับนาโกย่ายังทำอะไรกันไม่ได้เสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับ
ครับ
ไมดะครับ ไมดะเปิดตาแล้วครับ มาลูกนี้ต้องพักเก็บแล้วให้ขึ้นมาโอ้โหจอสุดท้ายอย่างได้อีกทีนึงไมดะมุมแคบแล้วยิงยัดเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับ เนี่ยครับโอ้โหกำลังจะเปลี่ยนอีกสองคนครับทางด้านของนาโกย่า
เอาละครับประตูแรกมาแล้วกันนาทีที่ห้าสิบเอ็ดเลยครับบุงแคบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โห ผู้เล่นของโปฮัง สตีลเลอร์เนี่ย มาโยไปประกบทางไซโตะหมดเลยนะครับ จังหวะที่โฉบจะหาบอลก็แต่ว่าบอลเนี่ยผ่านมาถึงไมดะครับ จับแล้วก็ยิงซ้ายเลือกจะยิงเสาแรกตรงนี้ใจเย็นมากครับเอาละครับประตูแรกเกิดขึ้นแล้วนะครับนาทีห้าสิบเอ็ดครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับนาโกย่าเอาแล้วครับ
ออกซ้ายมาครับริมสังยับ เข้าขวา ให้มาข้ามหลอกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหพุ่งดีเลยครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ
ถือว่าวางเท้าดีเลยนะครับ ดูครับโอ้โหซัดขวาครับ ชินจินโฮครับดูยิงกะจะเล่นที่เสาแรกเลยนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ไซส์ครับ
เสียง่ายครับ ทางซังบูเข้ามา ยิงลูกนี้บอลฉลับโอ้โหเฉียวเสาครับเมื่อโอ้เกือบไปครับเนี่ยครับความผิดพลาดของนาโกย่า
ยิงลูกนี้ครับแต่ว่าบอลเนี่ยมัน ฉลับแล้วก็หลุดออกไปนิดเดียวครับริมสังขยับครับซัดด้วยขวาจังหวะไหลไม้ของคางซังบูครับ ไม่ฉลับนี่วิถีบอลนี่เข้ากรอบด้วยนะครับ
เปิดมาตรงนี้โขกกดลงพื้นโอ้โหไม่เข้าครับมา โอ้โหจังหวะขึ้นแล้วมงกดลงพื้นลูกนี้
ดูครับจังหวะที่ เทขึ้นมาเนี่ยพยายามกดแล้วครับ
คอนวันคิว
คอนกิวครับเซนเตอร์ฮาฟครับ
โอ้โดนไม่ดีครับ
โอ้น่าเสียดายครับ
ให้มามาทิอัสไปต่อแล้วล็อกลูกนี้ เสียหลักลงไปแล้วครับ แล้วยิงโอ้โหไปแย่งกันยิงครับมา โอ้โหล็อกสวยแล้วนะครับแต่
เอาดื้อๆเลยครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ จังหวะที่มาเทอัสครับ แตะมาสวยแล้วครับจังหวะยิงเนี่ยมีแย่งกันไปหน่อยครับ กลายเป็นว่า จังหวะยิงก็ทำได้ไม่เต็มที่นะครับไป แย่งยิงกับทางยูกิโซมะครับ เอามาอีกแล้วครับ
แล้วโอ้โหนึกว่าหายครับมา ยามาซากิครับโอ้โหโดนปลายมือครับ
ฮยอนมูครับดูครับจังหวะที่วิ่งหาพื้นที่แล้วซัดซ้ายโอ้โหดูดิ มาได้ลุ้นเลยครับ อู้ยิงเนี่ย กะที่เสาสองเลยนะครับแต่โดนปลายมือครับ
แล้วมาเนี่ยครับโอ้โหจังหวะตวัดลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายของโปฮังสตีลเลอร์
อืมจังหวะที่สอดขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ครับบอล
เอาทาชิได้และยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับจังหวะผิดพลาด โอ้โหดูครับ
วันนี้ได้ออกสตาร์ทตัวจริงนัดแรกครับดูครับจังหวะตามประกบทัชชี่มาแล้วโอ้เกี่ยวบอลพลาดครับกลายเป็นชงให้ทัชชี่เลยครับ โอ้ดูครับเกี่ยวให้ชงแล้วเลือกมุมยิงเรียบร้อยครับ สกอร์เท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
แล้วยังได้ที่มาทิอัสครับ มาทิอัสเข้าซ้ายโอ้โหยิงนี้ออกไกลเลยครับ
จังหวะโดนบีบครับแตะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายออกไปไกลเลยครับ ดูยิงของมาทิอัสครับ อื้อหือ
ยังไม่ได้ครับแม่
จังหวะยิงตามน้ำเลยครับของยามาซากินะครับลูกเปิดของโอ้ยามาซากินี่จังหวะเข้าฮอสนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับ โอ้จังหวะนี้ยากเลยครับที่จะยิงครับแต่ว่าโอ้ยังยิงแล้วก็บอลเนี่ยถือว่าได้ลุ้นด้วยครับ
อ้าวแล้วไม่ได้ครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโปฮัง สตีลเลอร์กับนาโกย่านะครับเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่ง